ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจับเข่าเล่าผี รายการที่จะพาทุกท่านนั้นไปสัมผัสกับประสบการณ์หลอนๆโดยเราจะมานั่งจับเข่าแล้วเล่าให้ฟังกันครับ ในหมู่บ้านเล็กๆที่ล้อมรอบด้วยทุ่งนาและป่าไม้ มีบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งซึ่งสงบนิ่งท่ามกลางความเงียบงัน ภายในบ้านนั้นมีคุณนายสุพรรณหญิงวัยกลางคนกำลังเฝ้ามองลูกสาวตัวน้อยที่นอนซมอยู่บนเตียง เด็กสาวเผชิญกับโรคร้ายที่ไม่มีใครสามารถรักษาได้มาเป็นเวลายาวนาน ใบหน้าซีดเซียวและลมหายใจที่แผ่วเบาภาพเหล่านี้ฉายชัดถึงความเจ็บปวดในใจแม่ที่ยังคงกุมความหวังเอาไว้ โดยได้มีข่าวลือในหมู่บ้านพูดถึงสมุนไพรลึกลับ ซึ่งเติบโตอยู่ในป่าต้องห้าม ว่ากันว่ามันสามารถรักษาโรคร้ายได้ทุกชนิด แต่ในป่านั้นไม่มีใครเคยกลับออกมาได้เลยอย่างสมบูรณ์ ด้วยความหวังและความกลัวปะปนกันคุณนายสุพรรณจึงตัดสินใจไปหาพรานผู้ชำนาญทาง โดยได้เจอพรานหนุ่มคนหนึ่ง และเขานั้นก็ตอบรับอย่างไม่เต็มใจนัก พร้อมเตือนถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ในความมืดของป่า แต่สำหรับแม่คนหนึ่งความหวังแม้เล็กน้อยก็ยังสำคัญกว่าอะไรทุกอย่าง และในค่ำคืนที่ดวงจันทร์เลือนลางความมืดในป่าต้องห้ามเฝ้ารอผู้มาเยือนอย่างไม่พอใจ แสงแรกของรุ่งเช้าส่องลอดผ่านยอดไม้สูงชะลอการเคลื่อนไหวในป่าลึกลับ หมอกบางๆคลุ้งอยู่เหนือพื้นดินเพิ่มความเย็นเยียบและความไม่แน่นอนให้กับเส้นทางเดิน คุณนายสุพรรณนั้นเดินตามพรานหนุ่มเข้าไปในป่าลึก ทุกก้าวเดินเหมือนถูกจับตามองโดยใครสักคนหนึ่ง ต้นไม้สูงใหญ่แผ่กิ่งก้านราวกับกีดขวางทางข้างหน้าเอาไว้เสมอ เสียงใบไม้สากเสียดและกิ่งไม้หักเบาๆเกิดขึ้นจากทุกทิศทางอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่มีแม้แต่เงาของสัตว์ป่าปรากฏให้เห็นเลย ความเงียบงันนั้นกลับหนักหน่วงดุจคำสาปที่พันธนาการพื้นที่นี้เอาไว้ พรานหนุ่มหยุดชะงักอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อเดินถึงจุดลับที่ไม่เคยมีใครรู้จัก เขาชี้ไปยังกลุ่มต้นไม้ที่แตกต่างจากที่อื่น ใบไม้แผ่ออกอย่างกว้าง มีสีเขียวเข้มคล้ายมีประกายวาววับ แต่ยังไม่อาจบอกได้ว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้พุ่มไม้เหล่านั้นคืออะไร ทั้งสองรู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า ในความมืดของป่าต้องห้าม ที่ไม่มีใครอยากจะเผชิญหน้านัก เมื่อค่ำคืนลอยเข้ามาในผืนป่า แสงดาวและดวงจันทร์ถูกบดบังด้วยเมฆหนาทึบ ความมืดหนาทึบนั้นปกคลุมพื้นที่อย่างไร้ทางหนี คุณนายสุพรรณและพรานหนุ่ม กางเต็นท์อยู่ริมลำธารเล็กๆ แสงไฟ จากกองไฟที่จุดขึ้นส่องสว่างรอบตัว แต่กลับทำให้เงาของต้นไม้นั้นยาวยืดผิดรูปร่างในป่าอันมืดมิดนี้ ความเงียบกลับไม่ใช่ความสงบ แต่เหมือนกับมีเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ไม่อาจเข้าใจได้ ราวกับเสียงของวิญญาณ ที่ไม่อนุญาตให้ใครล่วงล้ำ และยังมีดวงตาแวววับปรากฏขึ้นในพุ่มไม้อย่างไม่ขาดสาย พรานหนุ่มนั้นจับจ้องด้วยความระมัดระวัง เขานั้นรู้ดีว่า สิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดนี้ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาควรเผชิญ คืนนี้เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น แต่ความหวังที่เต็มเปี่ยมในใจคุณนายสุพรรณ ยังคงกระพือไฟให้สู้ต่อไปได้ หลังจากคืนที่เต็มไปด้วยเสียงกระซิบและความหวาดกลัว รุ่งสางก็มาเยือน พร้อมกับความเงียบที่หนากว่าเดิม คุณนายสุพรรณและพรานหนุ่มเดินลึกเข้าไปในป่า ความรู้สึกหนักหน่วงราวกับอากาศถูกบีบรัดให้หายใจติดขัด ทั้งคู่นั้นพบกับต้นไม้และพืชพันธุ์ที่ดูแปลกตาขึ้นเรื่อยๆ ไม่เหมือนที่เคยพบเห็นมาก่อน ลำต้นใบ มีสีที่ไม่สดใส เหมือนถูกความชื้นและความมืดกลืนกินเสียหมด พรานนั้นชี้ไปยังพุ่มไม้ซึ่งซ่อนบางอย่างที่เปล่งประกายเรืองรอง พวกเขารู้ว่านี่อาจเป็นสิ่งที่พวกเขากำลังตามหา แต่ก่อนจะหยิบมันออกมา เสียงทุ้มต่ำและเย็นชาแทรกผ่านสายลมให้พัดมา เหมือนคำเตือนจากเงาไม้ที่ ไม่มีตัวตน พวกเขานั้นเข้ามาลุกล้ำเกินกว่าเหตุ พวกเขาจะต้องจ่ายด้วยชีวิต นั่นคือเสียงแผ่วเบาที่กระซิบทราบ และพวกเขายังคงตัดสินใจ ในค่ำคืนในป่าอีกคืนหนึ่ง ยิ่งอยู่ยิ่งมืด ทุกสิ่งราวกับถูกความมืดนั้นกลืนกิน คุณนายสุพรรณกับพรานหนุ่มนั่งอยู่ข้างกองไฟเล็กๆ แต่ไฟนั้นเหมือนไม่อาจสู้กับความเย็นที่แผ่ซ่านจากรอบด้าน เสียงปริศนายังคงแผ่วเบาและแว่วมาอย่างไม่ขาดสาย พรานหนุ่มจับอาวุธไว้แน่น สายตายังคงจับจ้องความมืดอีกครั้ง ในความมืดนั้นก็มีเงาคล้ายร่างคนเริ่มปรากฏขึ้น และเคลื่อนไหวอย่างไม่เป็นธรรมชาติ ดวงตาแดงก่ำที่เคยจ้องมอง เปล่งประกายชวนขนหัวลุกอีกครั้ง ความกลัวและความโกรธผสมปนเปกันไป คุณนายรู้สึกได้ว่า พลังบางอย่างกำลังปกป้องสมุนไพรนั้นด้วยชีวิต คืนที่เหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด กลายเป็นฝันร้ายที่พวกเขาต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในที่สุด รุ่งเช้าก็มาถึง คุณนายสุพรรณและพรานหนุ่ม ถือสมุนไพรที่ตามหา ไว้แน่น แต่ความรู้สึกผิดหวังและกลัวกลับครอบงำใจทั้งคู่ เมื่อนึกถึงหน้าลูกสาว คุณนายนั้นไม่สนสิ่งใดทั้งสิ้น และพรานหนุ่มนั้นก็นึกถึงคำเตือนของบรรพบุรุษว่า บางทีสมุนไพรนั้นอาจจะรักษาโรคร้ายได้ก็จริง แต่มันนั้นอาจจะมีคำสาปปะปนมาด้วย คุณนายรับได้ใช่ไหม ในที่สุด คุณนายนั้นต้องเลือก ระหว่างความหวังของลูกสาว และความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น แต่แล้วความรักในลูกสาวก็ย่อมนำมาซึ่งสิ่งที่ไม่คาดฝัน หลังจากใช้เวลาเกือบสัปดาห์ในป่าต้องห้าม คุณนายสุพรรณก็กลับถึงบ้านพร้อมสมุนไพรต้องห้ามในมือ ใบหน้าเธอซีดเซียว เส้นผมยุ่งเหยิง และดวงตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าเต็มที แต่ในอกนั้นกลับอบอวลด้วยความหวังเพียงหนึ่งเดียว เธอไม่รอช้า รีบบดสมุนไพรนั้นอย่างละเอียด แล้วกรอกให้ลูกสาวดื่มด้วยมือสั่นเทา ในห้องไม้เก่า เสียงลมหายใจของเด็กสาวค่อยๆสม่ำเสมอขึ้น ริมฝีปากที่แห้ง กลับมีสีสันอย่างแปลกตา เปลือกตาค่อยๆเปิดเผยขึ้น และแม่ เสียงนั้นแผ่วเบาชัดเจน น้ำตาของคุณแม่ไหลพรากทันที เธอกอดลูกไว้แน่น คิดว่าสิ่งที่ทำไปทั้งหมดนั้นช่างคุ้มค่า แต่ทว่า ในคืนนั่นเอง มีเสียงกุกกักในกลางดึกปลุกคุณนายตื่นจากห้วงนิทรา เมื่อเปิดประตูห้องลูกสาว เธอพบเด็กหญิงกำลังยืนหันหลังให้หน้าต่าง ในปากของเธอกำลังเคี้ยวอะไรบางอย่างดังกรอบๆ สิ่งที่กำลังกลืนกินอยู่นั้นคือเศษของอะไรบางอย่างที่ดูไม่เหมือนอาหารเลย คุณนายถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เมื่อเด็กสาวหันกลับมา ใบหน้านั้นยังคงเป็นลูกสาวเธอแน่ชัด แต่ดวงตานั้นกลับไม่ใช่ แววตาอันว่างเปล่า จ้องมองราวกับไม่รู้จักกัน หลังจากคืนนั้น อาการที่ดีขึ้นของลูกกลับกลายเป็นความเงียบที่ผิดปกติ เด็กหญิงไม่พูด ไม่ยิ้ม ไม่แม้แต่จะหิว เธอเพียงมองออกไปนอกหน้าต่างอยู่ทุกวัน ข่าวลือเริ่มแพร่ในหมู่บ้าน หนาหูขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีสัตว์เลี้ยงหายไปบ่อยครั้ง กลิ่นเหม็นคาวลอยตามลมยามค่ำ คุณนายเริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่างในบ้าน บางครั้งเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นเองในห้องลูกสาว บางคืนนั้นกลับมีเสียงกรีดร้อง ในที่สุด เธอก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอนั้นกลับพบร่างของลูกสาวที่เปลี่ยนไป อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เธอรีบพาไปหาพระรูปหนึ่งที่อยู่นอกหมู่บ้าน พระท่านเพียงมองตาเด็กน้อย ก่อนจะหลับตานิ่ง แล้วพูดเสียงราบว่า ว่านที่โยมให้เด็กกินนั้น ไม่ใช่ว่านที่ช่วยชีวิต แต่มันคือว่านกระสือ เสียงแผ่วเบาราวกระซิบ ท่านอธิบายว่า ว่านนั้นมีอำนาจชีวิต แต่เป็นการแลกเปลี่ยนกับวิญญาณต่างหาก สิ่งที่อยู่ในร่างนั้นไม่ใช่เด็กสาวอีกต่อไป หากปล่อยไว้ก็จะมีแต่ความทรมาน มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ก็คือการนำเศษว่านเอาไปเผาไฟพร้อมกับประกอบพิธี แต่ร่างกายที่อบอุ่นอยู่ตอนนี้ ก็จะเย็นเฉียบและหายไป คุณนายนั้นนั่งพิจารณา อย่างครุ่นคิด แต่เมื่อรู้ตัวเธอก็นั่งอยู่หน้ากองเพลิงซะแล้ว ลูกสาวที่เธอรักหลับตาอยู่ในอ้อมแขน แต่เธอนั้น รู้ว่าสิ่งที่กำลังหายใจอยู่นั้น ไม่ใช่เด็กที่เธอเลี้ยงมา พระท่านมอบมีดเล็กๆให้ มีเพียงวิธีเดียวที่จะทำลายว่านได้ก็คือ นำมันเผาไฟ และเสียบมีดที่ลงอาคมนั้นลงไปซะ จะได้ปลดปล่อยวิญญาณในร่าง แสงเพลิงส่องสว่างในดวงตาของคุณนาย เธอมองลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย เสียงมีดเฉือนผ่านว่านที่บดแห้งและเผาไฟ กลิ่นเหม็นไหม้คล้ายกับซากศพลอยคลุ้ง ร่างในอ้อมแกด กระตุกเฮือกแล้วค่อยๆเย็นลง น้ำตาของเธอหยดลงบนหน้าผากลูกสาว ไม่มีคำพูดใดๆ มีเพียงความเงียบและการจากลาที่ไม่มีวันย้อนกลับ